เอาเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ Over Top Up นะครับจัดโปรนะครับ Rise of Star วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูโปรรับสุดยอดของสุลต่านนะครับผมวันนี้แพ็คใหญ่นะครับผมราคาในเกม สามพันเจ็ดร้อย บาท ตอนนี้ Over Top Up นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับผมเหลือ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะเราจะเห็นราคาในแพ็คนะครับผมขั้นต่ำก็คือราคาแพ็คก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ย Over Top Up จัดให้ครับ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับเราจะเห็นราคาตามแพ็คนะครับไล่ลงมาเลยครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือราคาในเกมนะครับผมราคาของ Over Top Up นะครับจากโปรโมชั่นก็เหลือตามราคาทางด้านขวานะครับผมเพื่อนๆสามารถจับจองและจับใช้จ่ายกันได้นะครับดีกว่าเติมเองนะครับราคาถูกสุดๆนะครับผม Over Top Up จัดให้ครับผม
เอาละครับเพื่อนกับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปอัปเดตนะครับสำหรับเกม pokemoney นะครับผมซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการรีวิวให้กับเพื่อนดูแล้วนะครับว่าระบบตัวเกมเป็นยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะครับถ้าใครยังไม่ชมก็ไปกดดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องของการเอา monster นะครับหรือโปเกมอนเนี่ยไป staking นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเกมเนี่ยยังไม่เปิดให้ earn เหรียญในระบบ พี วี อี ในการผจญภัย Adventure ต่างๆนะครับแต่ว่าตัวเกมอ่ะคือเวลาเราไปเปิดลูกบอลโปเกมอนออกมานะครับเราจะได้โปเกมอนออกมาแต่เราจะสามารถนำโปเกมอนอ่ะไปขุดหรือไป staking ได้นั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาเพื่อนไปดูและก็สรุปว่านะครับตั้งแต่ที่ผมลงคลิปในวันแรกนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมตอนนี้ก็ล่วงเลยมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วันนี้ตกเป็นวันที่ เก้า นั่นเองนะครับเรามาดูรายได้จากการ staking นะครับในการระบบของเกมนี้นะว่ารายได้จะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมก็จะอ่าซึ่งก่อนคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำการเปิดโปเกมอนให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็นำไอ้เจ้าตัวโปเกมอนเนี่ยมา staking นะครับแล้วคนที่กำลังให้ความสนใจนะครับแล้วก็หรือว่ากำลังตัดสินใจจะเข้าหรือไม่เข้ารอชมคลิปนี้ก็ได้ครับอาจจะเป็นการตัดสินใจให้ก็ได้ครับแต่เกมนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเริ่มเล่นเนี่ยปัญหาก็คือว่าเขาต้องให้เราเนี่ยไปใส่ลิงก์คำเชิญนั่นเองนะครับผมซึ่งลิงก์คำเชิญเนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับสมมุติว่าผมจะเข้าเกมนะนี่นะสมมุติว่าผมจะเข้าเกมนี้อ่ะสมมุติว่าเรามาหน้านี้เรา login MetaMask เรียบร้อยนะครับเราจะกด play เงี้ยนะเนี่ยเราจะเข้า play ไม่ได้นะครับเราต้องมีคำเชิญจากเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่งคำเชิญนั้นผมก็ได้เอาไปทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมอ่ะมันจะเป็นคำเชิญประมาณนี้นะครับ ก็คือตึ๊ดๆตรงไหนอ่ะนี่นะนี่นะผมจะเขียนไว้ประมาณนี้นะครับคำเชิญตรงนี้นะครับให้ก๊อปไปวางนะครับ ประมาณนี้มันจะเป็น address นะครับคำเชิญเพื่อนต่อเพื่อนนะเกมนี้จะไม่สามารถกด play ได้นะครับต้องได้รับคำเชิญอย่างเดียวนี่แหละปัญหา <laughs> อ่ะให้เรากดวางตรงนี้นะครับปึ๊กแล้วก็ให้เรากด confirm นะครับ พอกด confirm นะเราจะเข้ามาหน้านี้นะครับผมตึกแล้วเราก็จะสามารถล็อกอินได้ตลอดเวลาเราจะใส่แค่ครั้งเดียวครั้งแรกนะครับก็คือคำเชิญนั่นเองจากเพื่อนของเรานะ ปุ๊บอ่ะซึ่งในระบบนะครับต่างๆเนี่ยนะ พอเราเปิด monster มันก็จะมีพวกโปเกมอนนะครับต่างๆอยู่นี่เนาะ แล้วก็ในระบบอ่าเรื่อง ต่างๆว่า evolution เอา monster ไปแปลงร่างยังไงก็อยู่ตรงนี้หมดนะครับผมแต่ระบบยังไม่เข้านั่นเองนะซึ่งระบบตอนนี้ก็คือในส่วนของ Marketing เนี่ยก็ยังไม่เข้านะครับก็คือน่าจะเป็นเดือนนี้นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตให้เพื่อนฟังนะครับคนไหนที่ไปซื้อโปเกมอนไปแล้วนะครับ แต่ว่าโปเกมอนของเราเนี่ยตอนที่เราเปิดตอนที่เราซื้อ Pre-sale นะครับเนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อ Pre ตอนนี้สามารถซื้อ Pre-sale ได้นะครับในราคา ยี่สิบ BUSD นะครับผมตอนนี้ลดราคา ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะสามารถไปจับจ่ายเป็นเจ้าของโปเกมอนได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูระบบ Staking ดีกว่านะครับเข้าเรื่องนะ เนี่ย monster ที่เราเอามานะครับเราก็นำมา Staking ใน Part Time Job ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นโปเกมอนของผมนะครับมันจะมีสามตัวนะ แล้วผมจะ นำยอดนะครับอันนี้ก็คือยอด Staking ของเหรียญ NKG นะครับในเหรียญของระบบเกมนี้นะครับ ซึ่ง NKG ผมจะเอาทั้งหมดสามตัวที่ผมนับมาก็คือเก้าวันใช่ไหมอ่ะเก้าวันนะครับมันจะแปลงพอเราเอาเข้าไป Swap Pancake เนี่ยมันจะแปลงเป็น เหรียญ USDT ได้เท่าไหร่นะครับมาเดี๋ยวเรามาคำนวณพร้อมๆกันแล้วกันครับ อันนี้ก็คือรีวิวยอด Staking เฉยๆนะครับว่าเคลมได้ตลอดเวลานะซึ่งเดี๋ยวผมจะเคลมให้ดูนะครับว่า ค่าแก๊สมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่มันจะแพงหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวเราคำนวณเลยแล้วกัน เนี่ยถ้าเราถ้าเราเคลมนะครับให้เรากดตรงนี้เนาะมันก็จะมีค่าแก๊สของมันนะครับนี่ค่าแก๊สก็คือ ฟรีค่าแก๊ส บี เอ็น บี นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคำนวณค่าแก๊สก่อนก็ได้ครับผม บี เอ็น บี Coin นะครับ ไปคำนวณที่ตรงนี้ก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเราก๊อปค่าแก๊สลงไปนะค่าแก๊สก็คือสิบสี่บาทนะครับจำจำค่าแก๊สตรงนี้ไว้นะครับก็คือสิบสี่บาท ถ้าเราจะเคลมนะอ่าถ้าเราจะเคลมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูกันว่ามันจะคุ้มกับค่าเคลมของเราหรือเปล่าใน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง NKG นะครับอ่ะผมลองเคลมเลยนะครับผมจะเคลมให้หมดเลยนะ มันจะได้ดูแบบ อ่ะค่าทั้งหมดจะได้แบบไป ดูที่ Swap Pancake นะครับมันจะได้กี่ดอลกันแน่นะ ผมจะไม่แบบใช้เครื่องคิดเลขคำนวณนะจะให้เอา Pancake Swap นะครับคำนวณให้มันถึงจะชัวร์นะครับ ว่าได้เท่าไหร่กันแน่นะ ปุ๊บ เราจำค่าแก๊สของเราไว้ให้ดีนะครับ ค่าแก๊สของเรา สิบสี่ บาทนะ คูณสามนะครับ เพราะว่าต้องคูณสาม monster นะครับผม สี่สิบสอง บาทนะ รวมหมดค่าแก๊สที่เราจะเสียฟรีนะครับ คือค่าธรรมเนียมเนี่ย สี่สิบสอง บาทนะ ในการเคลมสามตัวนะครับ เราค่อยมาดูว่า อันนี้มันจะมีข้อดีนะครับ ที่ผมเคลมให้ดูก็คือ มันจะทำให้เรารู้ว่า เอ๊ะ เราจะเคลมประมาณกี่วันดีนะครับ ในการที่เอามา staking แบบนี้ มันถึงจะคุ้มกับค่าแก๊สนั่นเองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเลือกเหรียญเลยนะครับ NKG นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญที่เรา staking มาใน เก้า วันนะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงเป็น USDT นะครับ มันถึงจะดูง่ายนะ ตกอยู่ประมาณนะครับ ใน เก้า วันนะ นำโปเกมอนไป staking เนี่ย จะได้อยู่ประมาณ หกจุดสอง เหรียญดอลลาร์นะครับ หกจุดสอง เหรียญดอลลาร์ เดี๋ยวเราคำนวณกันแล้วกันนะครับ หกจุดสอง เหรียญดอลลาร์คูณ สามสิบสาม นะครับ ตกอยู่ประมาณ สองร้อยสี่ บาท แล้วเราลบ สี่สิบ เท่าไหร่อ่ะ ค่าแก๊ส จำไม่ได้วะ <laughs> สี่สิบ สี่สิบแปด ใช่ปะ เอ้ยไม่ใช่ดิ สี่สิบสอง เออ สี่สิบสอง บาท ลบ สี่สิบสอง นะครับ ก็คือแสดงว่านะครับ ในการ staking โปเกมอนของผมเนี่ย มี สาม ตัวเนี่ย ก็คือจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทใน เก้า วันนะครับ ถ้าเราตีคิดเป็นหารเก้าก่อนนะ หารเก้าต่อวันนะครับ หารเก้าปุ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมขอลบค่าแก๊ส ผมไม่เอาค่าแก๊สมาคิดนะ สมมุติว่าผมจะคิดเป็นหนึ่งเดือน แล้วเราค่อยมาถอน staking ออกนะครับผม หกจุดสอง หารเก้านะครับ การ staking ของเราจะตกอยู่วันละ ยี่สิบสอง บาทนะครับสำหรับโปเกมอนสามตัวนะครับอ่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะปล่อยนะครับให้หนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือน สมมุติว่าหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะตกอยู่ที่หกร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับในการเอา monster ไป staking นะก็เราต้องมามองอย่างนี้ครับว่ามันเป็นถือว่ามันเป็นระบบที่ดีที่เกมนำออกมาให้นะครับเพราะว่าระบบตัวเกมเออเหรียญแท้จริงหรือเปิดให้บริการการเล่นแบบแท้จริงอ่ะยังไม่เปิดให้บริการแต่ว่าให้ผู้เล่นนำมา staking ก่อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับในการที่จะ ให้คนที่ซื้อ ไข่โปเกมอนนะครับ Pre-sale เนี่ยได้มีรายได้คืนทุนด้วยนะครับใน ตั้งแต่เริ่ม Pre-sale แล้วจนถึงวันเปิดตัวเกมเนี่ยอันนี้ถือว่าดีนะครับให้ผู้เล่นมีการ earn เหรียญไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะเกมจะเปิดให้เล่นนะครับงั้นถ้าใครที่ซื้อไข่ Pre-sale ไว้ก่อนเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ สามารถได้เหรียญนะครับ NKG ไปอัพโปเกมอนของเราก่อนที่เกมจะเปิดนะครับ การอัพโปเกมอนผมก็เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่ามันดียังไงนะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการสรุปผลนะครับว่าเอาโปเกมอนเนี่ยของเกม ของเกม pokemoney เนี่ยมา Staking มันดียังไงนะครับก็มีประมาณนี้แหละผมสรุปให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ระบบมัน โอเคไหมโอสรุปผลว่ามันน่าเข้าหรือเปล่าหรือไม่น่าเข้านะครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆแล้วกันอันนี้ก็คือผมทำให้ดูนะครับโอเคนะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหา เกม NFT ใหม่ๆที่กำลังเข้าอยู่นะครับโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม